สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ RRF รุ่งเรืองฟาร์มนะครับ ร้านรุ่งเรืองการช่างครับ วันนี้เราจะมาเทคอนกรีตเสานะครับ เสารั้วลูกค้าสั่งมาครับ เมตร 70 ครับ ลูกค้าจะถามว่าใช้เหล็กไหม ใส่เหล็กไหมนะครับ ลูกค้ามักจะถามว่าใส่เหล็ก ใส่เหล็กกี่เส้นนะครับ ถ้าเป็นเสาหน้าสามนี่เราจะใส่เหล็กแกนสามเส้นนะครับ คือปล่อยกันถิ่มแท้ มาฮอดเอามานะ <laughs> นี่ครับ ลูกค้าจะถามว่าใส่เหล็กกี่เส้นนะครับ มีเหล็กไหมนะครับ เหล็กแกนสามเส้นครับ อันนี้จะเป็นหน้า 3 เมตร 70 นะครับ ถ้าปกติก็จะเทอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ เนื่องจากฝนตกครับ ชาวนาก็ต้องทำนานะครับ พนักงานเรามีน้อยครับวันนี้
ตำ
พนักงานไม่พอ
ห่วย พออยู่ดิ พออยู่ดิ พอแล้วไปเนี่ย งอมเนี่ย เอา เอา จะรับผิดชอบ ลวดเชื่อม เล้าเลยเหล็กเชื่อม
เงียบจังเสีย
โอ้ย เดี๋ยวเขาเหรอ เดี๋ยวหลักสูตร
เทบอก เท
เอาปูนคุณภาพ ท่านเหลียวอยู่ที่ยันมือเลย
ว่าแล้ว
ยิงหัวไม่ต้องสร้างกี่กระโปยเลย
ว่าหัวแล้วแล้ว เนี่ย เฮ้พื้น
เฮ้เพื่อน
เออ
นี่แล้วว่าเป็นเนาะเฮ็ดเฮียนน่ะแล้วก็เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่คือเก่าหั่นล่ะ
มันมาที่ยกขึ้นอีกยันมันต่ำมันว่ะ มึงยกไปบ่ยันอ่ะ เบิดออกแบบไปมา จะตำมันออกเบิดอ่ะ นั่นแหละแล้วดันมาอยู่ มีเขาตามทางหลังเลย แต้มขาไปหน่อย บอกเบิดออกเราเด้อ
ตบตบไป เขานั่นข้างหน้าเขา อันนี้เขาเชื่อมนั่นเหรอ เขาเชื่อมเล็กเล็กเล็กไป
มันบ่มีที่จริงมันต้องมีจอหูจังสี่มันอีกขาพอดีไหม หูมันบ่ตรงตามเป็นเมตรเป็นเมตร
เนี่ยเจ๊เจ๊เจ๊ไหม
ที่จริงหูต้อง50เซน50 50 50
เขียนแต่ถ้ามันต่อถ้ากินมันก็
นี่สอดหูพอดี ผมยังหูสอดไม่ได้
เป็นมีก็กองเนี่ยนะ
เขาบ่ได้ตอนนั้นมันเขาบ่ได้นั่นน่ะ ใช่ดีแล้วว่าเขาได้ ก็พอลงก็ตัวมันแท้เขาบ่ลงเลย
ว่าได้ดอกนอกจากจอหู
ต้องใช้ตัวนี้ตัว
ใช้ตัวนั้นมันคือตัวใช้ตัวนั้นก็บ่ได้ เออบ่ได้บ่ได้
เออมันไม่ได้คือเก่าธรรมดาแต่เปลี่ยนแปลงไม่เนาะ
ตะกี้เขาเฮ็ดใส่เม็ด50ว่ะ ตอนนั้น
ที่จริงนี่
แบบนั้นมันก็จะ
ตะกี้ใส่เม็ด50เลยตะกี้ตอนนั้น
แบบง่ายที่สุดเลยคือ จอหูเลย จอหูมอง
โอ้ยมันจะเหนียนวะ
ว่าบ่มัน
มันหนึ่งสั้น50
ตั้งนี่ตั้งนี่มาดิ
สั้น70ตัวนึง
แถม แถมนึงเดียว
ตามเอามันก็แล้วแต่ความมันเขาจะไปใช้งานเนาะ
เออแล้วสองหูตายอีกก็จัก
ตายไปเดียวเดียว จอหูหาเส้นหาเส้นเด็10 เส้น10 เส้นนึงดิ ไม่มีอยู่
เราจังไดบ่เมาเรา สร้างเราคือเมาเรา ที่แท้มันเมาเรา
แต่ว่าเมาซุ่มเท่แหละเมาครับ ครับหลังจากที่เทเสร็จแล้วก็จะมีลูกค้ามารับนะครับ
มันจะอยู่ยังอยู่
โซ่เพื่อเยอะ ตายนี่แหละ เป็นส้มเลย ยกขึ้นมาก็ไม่เห็นมันจับ
จะจมตัว ตัวอยู่น้องเขาไป ไปหน่อยอยู่ไทยเลย มีตำรวจไม่จะถูมันเลย
โอ้โหเห็นป้ายแล้วเขาก็ว่ายากหรอกตำรวจ
มันมีไฟนี่ มันเกิดรถบ้านไหน ไฟเขาเห็นเขา
ไปทั้งนาเนี่ยก็ไม่เห็นอยู่จะถูหาไม่
มันลบหมดเลยไหม
ก็เห็นไหมบ่มีเวลา จะมีเวลาไหม เครื่องเพื่อประจำกันแล้วแต่อารมณ์มันอยากมากก็มากไปมากไป มันขายปลาด้วยเหรอวะ ยุบหามือหกมือนะหามือ
ไปตามเขาฝนตก
ตามเขา
แล้วพวกนี้กับพวกกันมาตัวนี่
แถมมือแรกกัน
ไปเลี้ยงปลายังขายเนี่ย
แหน้ำตาเหรอ
โอ้พวกละ1,600ไปหมอวันน้ำจัน ไปทุนขึ้นนะวะ20,000
มันมีปลาเสียม
ข้างใหญ่ง่วงกันยาก
ปลูกขึ้นตัวหญ้าน่ะนี่เปียเสื้อถังไปใส่มักไว้มักไว้ครับ ตัดมาทันแล้วอยู่เนี่ยสิแก้มัน
รู้จะเสียรู้จะเสียเรื่องไหนเมื่อไหร่
ไปเมืองไปแล้วจะเล่าไป
ก็เลยว่ามันเลย
แล้วก็ขายก้อน
พ่อผู้ขายก็เลยขายเลย มันไม่ซื้อหรอกมันมีคนงัวหลาย
คือบ่ต้องไปตักตู้คนจะว่า
มันมีคนงัวหลาย ตัวมันขายนี้มันหรอก
โอ้ยตูนขายเบอร์ตูน
มันเศร้าเรื่องหรออีตุน ที่ข้างเนาะ
ใต้คิวหนึ่งหอนนี่เลยเนาะ
บ่ต้องตักหลายหรอก ไอ้ช่วงนึงก็ฮอดอย่างนี้นะ
ปูนเขา
ลูกของคุณพ่อของ
กับเหล็กเนี่ย
บอกว่ายกคูณ30
30เจ้านึงอีกเจ้าก็ขึ้นรถดำไป
บ้านนั้นตั้งเจ้า30 กว่า
เอารถ
นี่ไป
ไปเลย
คูณหลายปัน
24 25
26
25ตัวนี้แหละครับ
หาต้น
26เป็นครูตัว
หาต้น
เอาไว้โดนบานีเหลี่ยมบาดมือล่ะเขา
สวยงามเนาะ เก็บดี เก็บยังไง
ไง มันต้องว่าอย่างนั้นวางที่กับเลี้ยงละงาน มันบ่ได้เพื่อนมัน ก็เสาอัดแรงขายดี
เสาหัวบ่ครับ
แม่น เสาน้อย
เดี๋ยวแต่อันนี้เนาะครับ ก็วานบายง่ายสิดอก
คนว่าบายง่ายหนึ่งแต่ว่ามันแข็งดี
บายง่ายฝังง่าย
เช็ดยกกันเวลา20เนาะ ไม่ได้ว่าจบ
หนาหน่อยเนาะ
ปูนเขาก็แม่นจริงๆ มัน
เที่ยงมัน